สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random นะคะ ก็จะมากันในหัวข้อที่ว่าเขาตัดใจจากคุณไปแล้วหรือยังนะคะ น่าจะเหมาะกับคนที่มีปัญหากันไปนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ แยกย้ายกันไปแล้วก็ได้นะ ก็มาดูหัวข้อนี้ได้นะคะ เขาตัดใจจากคุณไปแล้วหรือยังนะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ขอดูพลังงานของเขาความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ คนที่คุณนึกถึงค่ะ King of Swords นะคะ คนเก่งนะคะ คนมีอีโก้สูง คนฟอร์มเยอะนะคะ คนนิ่งนะคะ ส่องเก่งนะ มีชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะ มีคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อันนี้เป็นควีนนะ อ่า เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์เลยแหละนะ คนอาจจะมาชอบเขาเยอะนะคะ คนคนนี้นะ มีเสน่ห์มากๆ ดูดีนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างนกมองว่าเขานิ่งนะคะ นิ่งแล้วก็เหมือนกับ เอ่อ ยังส่องยังดูใครบางคนอยู่นะคะ อ่า เขาอาจจะส่องคุณนั่นแหละนะคะ ที่เราเข้ามาทำคลิปนี้ก็เกี่ยวกับคุณนะ ส่องดูคุณนะคะ ยัง คุณยังเป็นความสุขของเขา คุณยังเป็นคนสำคัญของเขาอะค่ะ อ่า เหมือนเขารอคุณด้วยนะคะ นะเก้าเหรียญนะคะ ตอนนี้อาจจะไปมุ่งมั่นนะคะ ในเรื่องของงาน เรื่องของเงินนะคะ ในช่วงนี้นะ อ่า ช่วงนี้เขาเนื้อหอมด้วยนะคะ ในบางท่านบางคนคือแบบมีคนมาชอบเขาด้วยค่ะ นะขอดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงจาก เอ่อ กับคุณนะคะ เขารู้สึก ว้าว Two of Cups นะคะโอ้ เขาเจ็บปวดนะคะ เขารักคุณนะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาก็ยังเจ็บปวดนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ นกมองว่าเขายังนึกถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ เนี่ยนะ สามถ้วยการกลับมาคืนดี การปรับความเข้าใจนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะ อันนี้ก็คือไพ่ของการเกิดใหม่นะคะ ข่าวดีนะคะ การคืนดีกันนะ The Magician เหมือนกำลังคิดหาวิธีการอะไรบางอย่างที่เอ่อ อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ ถามว่ารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้เจ็บปวดนะคะ ที่ไม่ ที่ไม่มีคุณในชีวิตเขานะ ยังคิดถึงนะคะ คุณยังเป็นคนที่เขา เอ่อ อยากจะสร้างครอบครัวนะคะ สร้างครอบครัวกับเขานะคะ ขอดูสามดาบหน่อยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม The Hierophant อะไรที่เขาทำผิดไปนะ อะไรที่เขาทำร้ายจิตใจคุณเนี่ย เหมือนเขาอยากขอโทษนะคะ อยากขอโอกาสจากคุณน่ะ เขารักคุณนะคะ เออ เนาะ มีชาวราศีพฤษภนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ The Magician เนี่ย เหมือนกับว่ายังกำลังหาวิธีการนะคะ อยาก เอ่อ เหมือนเขาอยากมีเวทมนต์นะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมระหว่างคุณและเขานะคะ เขาติดอยู่กับคุณนะคะ ในตอนนี้ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เหมือนรอคอยอย่างมีความหวังนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลห่างไกลจากคุณก็ได้นะ มีการพักเบรกความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังสนใจคุณอยู่นะ บางท่านบางคนจบกันไปแล้ว ตัวเขาเองก็เสียใจนะ เขาเสียใจ เขาก็ไปต่อไม่เป็นเหมือนกัน ณ ตอนนี้นะ เก้าไม้ นกว่าเขาไปสนใจเรื่องงานนะ ไปมุ่งมั่นเรื่องงาน ถามว่าสนใจคุณไหม ยังสนใจคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เขาสับสนไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะ สับสน แล้วก็มีการรอคอยอย่างมีความหวังว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้ามันไปต่อได้คงดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขา เขาเหมือนอยู่คนเดียวแล้วก็เหงาๆ คิดถึงคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเนี่ย เขาเนี่ยตัดใจจากคุณได้แล้วหรือยังคะ อ่า The Star คุณยังเป็นคนสำคัญนะคะ คนพิเศษนะคะ ว้าว Devil นก นกบอกเลยนะ ตัดไม่ได้ โอ้โห เขายังปรารถนาคุณมากๆนะคะเนี่ยนะ มีแรงดึงดูดมากๆ มี passion กับคุณมากๆนะ อ๋อ แรงดึงดูด แรงดึงดูดสูงมาก ไฟลุกเลยนะคะ คนคนนี้ คุณมีเสน่ห์มากๆ คุณเป็นคนที่เขาปรารถนา เป็นคนที่เขารอคอยมาตลอดนะคะ โอ้โห ตัดใจยังไม่ได้ค่ะ อาจจะยังคาดหวังด้วยซ้ำนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ The World นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล หรือเขารู้สึกว่า คุณยังเป็นคนสำคัญ คุณยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะคะ เขาอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ เขานึกถึงคุณแล้วเขามีความสุขอะค่ะ ว้าว The Sun อุ้ยทำไมไพ่ขึ้นมาดีมากเลยอะนะ เขาตัดใจจากคุณได้แล้วหรือยัง นกว่าไม่ได้นะคะ เขายังสนใจคุณมากๆนะคะ ตัดอกตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ สิเนหา ปรารถนามากๆนะคะ คนคนนี้นะ คุณน่าจะเป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะ หรือในสายตาเขาอะเขารู้สึกว่าคุณอะคือคนที่ใช่สำหรับเขาอะค่ะ นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง รูปร่างหน้าตายังไง คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ อืม นกมองเห็นถึง การอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ การอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ นกมองว่าเขายังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไปต่อได้ เติบโตได้นะ เขายังตัดใจจากคุณไม่ได้เลยค่ะ The Empress ว้าว คุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขาปรารถนานะคะ อยู่ในใจเขาเสมอค่ะ นะ ตัดใจจากคุณไม่ได้เลย ติดอยู่กับคุณนะคะ เก้าดาบ เครียด กังวลใจ นะคะ ไม่รู้จะเอาไงต่อ แต่ละคนมีการเลิกราหรือว่าจบกันไป หรือหยุดความสัมพันธ์กันไปเนี่ย เอ่อ คนละปัญหาเนาะ คนละประเด็นไม่เหมือนกัน แต่คนคนนี้เขาเหมือนยังยึดติดอยู่กับคุณนะคะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขาได้ด้วยนะคะเนี่ย คุณเป็นรักแท้ เป็นคู่แท้ของเขาได้นะ เขาอยากบอกอะไรให้กับคุณบ้างคะเพื่อนๆ ข้อความ ห้าเหรียญ เขาโหยหาคุณเลยนะ โอ้ สามดาบขึ้นมา สองใบแล้วนะ เขาเจ็บปวดค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือช่วงที่ไม่มีคุณเนี่ย มันเป็นช่วงที่ยากลำบากจริงๆนะคะ เขาก็เจ็บปวดรวดร้าวนะ เขารักคุณนะคะ คนคนนี้ อยากกลับมาค่ะ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาไม่รู้ว่าคุณยังจะให้โอกาสเขาไหม เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ชาวธาตุไฟก็มีนะ โอ้ สองถ้วยขึ้นถึงสองใบนะคะ เขารักคุณค่ะ เขาอยากกลับมาง้อคุณ อยากกลับมาคืนดี อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือเขารักคุณนั่นแหละ แล้วเขาอาจจะอยากจะบอกว่า เออ คุณน่ะคือคู่ของเขานะ อะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ ก็ต้องกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือข้อความของเขานะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ว้าว Strength นะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะ ชาวราศีสิงห์ Six of Swords นะคะ The Star ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะถูกเยียวยานะคะ จะถูกเยียวยา จะมีการกลับมาคืนดีกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยัง เหมือนยังมีคนศรัทธาในความสัมพันธ์นี้อยู่ว่ามันยังมีความเป็นไปได้ ยังมีความหวัง นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Queen of Swords นะคะ คุณและเขานะคะ เกิดมาเพื่อเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ต่อให้คุณและเขาจะมีความแตกต่างกันขนาดไหนก็ตามนะคะ นะ ต่างกันด้วยวัยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ อืม ภาษาก็ได้นะ แต่คุณและเขาคือคู่กันนะ Queen of Swords กับ King of Swords นะคะ สำหรับนี้นะ ไม่ว่าต่างคนต่างจะนิ่งแค่ไหน ต่างคนต่างที่จะไม่ยอม ไม่ยอม take action ไม่ยอมแสดงออกใดๆนะคะ ในอนาคตนะคะ โชคชะตานะคะ จะนำพาให้คุณและเขาได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ต่างคนต่างยังให้ความสนใจกัน ยังรักนะคะ ยังไม่ปล่อยกันและกันไปเนาะ The Hangman ค่ะ แปดเหรียญ หกไม้ นกมองว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาง้อคุณแน่นอนนะคะ เขาจะกลับมานะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณ Knight of Cup อันนี้ก็ Knight of Cup นะ คนคนนี้เขาอาจจะเงียบไปนิ่งไป ห่างหายไปจากชีวิตคุณก็จริง เขาไป ไปทำตัวเขาให้มีความมั่นคงก็ได้นะ นกรู้สึกว่าเหมือนเขาตั้งใจทำงานหาเงินนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาอะค่ะนะ ช่วงที่เขาห่างหายไปจากคุณนะ นกถือถ้วยแล้วเขาจะติดต่อคุณมานะ คนคนนี้เขายังรักคุณมากๆนะ ก็อย่างที่นกบอกไปอะนะว่า ปัญหาแต่ละแต่ละคนนะคะจะไม่เหมือนกันนะ ที่ที่จะต้องห่างกันไป ต้องเลิกกันไป แยกย้ายกันไปเนี่ยนะ ต่างคนต่างก็มีปัญหาที่แตกต่างกันนะคะ มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบนะ คนคนนี้นะคะ แล้วคุณอาจจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ช่วงที่เขาห่างหายไป เขาไปทำงานนะคะ เหมือนเขาไป ไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะคะ ไปทำให้งานดีเงินดีประสบความสำเร็จนะ เขาอาจจะทำแบบนั้นเพื่อที่จะดูแลคุณได้นะ อืม นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นกก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการสนับสนุนทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์นกให้ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ